สิบ อันดับเหรียญเก่าหายาก หนึ่ง เหรียญหลวงพ่ออยู่วัดบางน้อย จังหวัดสมุทรสงครามปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สอง เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจังหวัดสมุทรสงครามปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สาม เหรียญหลวงพ่อดำวัดตาลบำรุงกิจจังหวัดราชบุรีปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ เหรียญพระพุทธวิริยากรวัดสัตนาปริวัติจังหวัดราชบุรีปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ห้า เหรียญใบสาเกวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หก เหรียญอริสัตสีวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เจ็ด เหรียญพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แปด เหรียญเสมาจปรรัชกาลที่ห้าปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เก้า เหรียญพระพุทธชินสีวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ สิบ เหรียญพระพุทธบาทเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ